มิ้งมีความเชื่อมั่นมากเลยนะคะว่าศาสตร์เวียดนามเนี่ยจะเข้ามาช่วยคนไทยเนี่ยผ่อนคลายเป็นที่ที่ระบายความเครียดได้เป็นอย่างดีเลย ย้อนกลับไปประมาณ 3 เดือนที่แล้วเนี่ยมันจะมีคลิปหนึ่งใน TikTok ซึ่งไวรัลมากๆ เป็นของคนเวียดนามนะคะ แล้วมิ้งเห็นคนไทยเนี่ยไปเม้นประมาณเป็นร้อยเลยค่ะ มิ้งก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แล้วมิ้งก็มองว่าเฮ้ยอันเนี้ยศาสตร์เนี้ยเป็นศาสตร์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจริง ๆ แล้วทำไมมันดูสบายได้ขนาดเนี้ยมิ้งก็เท็กซ์ไปคุยกับเขาส่วนตัวว่าแบบสนใจธุรกิจนี้คุยกันเนี่ยมิงไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์เขานะเพราะว่ามิงอยากทำแบรนด์ตัวเองแต่มิงซื้อศาสตร์เขาเชื่อมั่นได้เลยว่า Vangvela เนี่ยจะเป็นศาสตร์ original จากเวียดนามจริงๆ เพราะว่ามีครูจากเวียดนามมาสอน therapist ของมิงเองเลย ผลิตภัณฑ์ของร้าน Vangvela นะคะ ในด้านของผมนะคะมิงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์โอเวนะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากอิตาลีแล้วมาในส่วนของหน้าเนี่ยมิงเลือกใช้แบรนด์ Travenmu นะคะจากเยอรมัน ตัวนี้ได้รางวัลการันตีมากมายว่าเป็นออร์แกนิก 98% เหมือนกัน เป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายสงบนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยมิ้งจะเปิดประสาทรับรู้นะคะ ด้วยกลิ่น เปิดประสาทสัมผัสนะคะด้วยขนนก เปิดประสาทรับรู้ด้านเสียงจะเป็นดนตรีนะคะ therapist ของมิ้งทุกคนเนี่ยถูก train มาอย่างดี ให้ต้อนรับลูกค้าด้วยความอบอุ่น ลูกค้าที่มาเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า therapist ที่เนี่ยมารยาทดีมากเหมือนถูกประกวดมารยาทไทยมาแล้ว ในส่วนของลงมาไดร์ผมเนี่ยมิ้งยังเสิร์ฟขนมเป็นขนมไทยนะคะ มิ้งเลือกมาเป็นอย่างดี ชาที่เป็นชาดอกไม้นะคะ และตอนนี้นะคะ Vangvela ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเปิดรับครอบครัวเพิ่ม ก็จะเปิดขายทั้ง 2 แบบเลย 1 คือเป็นแบบแฟรนไชส์นะคะ ก็จะใช้ชื่อ Vangvela เลย แล้วมิ้งก็จะเซตระบบให้ทั้งหมดนะคะ แบบที่ 2 ตัวนี้นะคะจะเป็นการเรียนสูตรเวียดนามนะคะ ที่เพื่อนๆก็สามารถนำไปเปิดในแบรนด์ตัวเองได้ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ มาปล่อยวางเวลาที่น่าเบื่อให้กลายเป็นเวลาของการบอกรักตัวเองอีกครั้งนะคะ